อาตมาขอแสดงความยินดีในการที่ท่านทั้งหลายมาประชุมกันอยู่ณนะที่นี้ <c oughs> ด้วยวัตถุประสงค์อันนี้คือทำความเข้าใจในพุทธศาสนาโดยหวังว่าจะให้ถึงที่สุดือการบรรลุสิ่งที่ควรจะบรรลุ ที่เรียกกันว่าที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์เรามุ่งหมายอย่างนั้นได้อะที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์แต่ถ้าเรียกตามแบบของพระพุทธเจ้าจริงๆไงท่านเรียกว่าพระนิพพานนี่มันอาจจะสูงไปสูงไปรู้สึกว่าสูงไปจนใครๆก็าไม่กลา้าไม่กล้ายกตัวเองหรือไม่กลา้าประกาศตัวเอง แต่ความมุ่งหมายแท้จริงนั่นมันเป็นอย่างนั้นเพื่อจะทำที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ความทุกข์สลายไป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 จนถึงจุดหนึ่งมีที่สิ้นสุดเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์เรเรียกว่าพระนิพพานเราจะทำกันถึงได้หรือถึงไม่ได้นั่นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วแต่การกระทำของบุคคลนั้นๆแต่ว่าพระพุทธศาสนานี้ <c oughs> มีพระนิพพานเป็นปริโยสารคือมีนิพพานเป็นที่สิ้นสุดของการกระทำสิ้นสุดของการกระทำก็ว่าสิ้นทุกข์หมดทุกข์หมดปัญหาพูดภาษาธรรมดาสามันที่สุดก็ว่าหมดปัญหาไม่มีปัญหาเหลืออยู่อีกต่อไป คำว่าหมดปัญหาก็หมายความไม่มีความทุกข์เหลืออยู่อีกต่อไปแล้วก็เรียกอีกอย่างหนึ่งซึ่งแปลกหูว่าสัมมัตตะแปลว,ว่าความถูกต้อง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 นั้นมันหมดปัญหาเมื่อมันมีความถูกต้องถึงที่สุดมันก็หมดปัญหาถึงที่สุดหมดปัญหาถึงที่สุดนี่คือสัพพาน ถ้ากล่าวโดยสรุปความก็พูดได้ว่าสมาธิการกระทำเป็นสมาธิเนี่ยสามารถจะแยกจิตให้ออกมาเป็นอิสระแล้วก็เป็นความไม่มีปัญหาไม่มีอารมณ์อะไรอะไรเหลืออยู่ไม่มีอารมณ์อะไรอะไรเหลืออยู่ไม่มีอะไรว่าผู้นั่นผู้นี่คนนั่นคนนี้ อย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้นเท่านี้แล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรไม่มีอารมณ์อะไรไม่มีอารมณ์สําหรับจะรู้สึกว่าใครว่าพูดใดว่าอย่างไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเท่าไรว่าเพราะเหตุใดนี้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอย่างนี้เลื่ออยู่นั่น,นคือถึงที่สุดแห่งความรู้หรือถึงที่สุดแห่งความดับทุกข ถึงที่สุดแห่งฤทธิ์กิจที่จะต้องทำเรียกว่าจบสมจริยจบกิจที่จะต้องทำแต่ถ้าอธิบายกันให้ละเอียดโดยหลักวิชาหรือตามเทคนิคของพระพุทธเจ้าที่สมบูรณ์ไปโดยระบบนี่ก็ได้เหมือนกันว่ามันเป็นสัมมาสัมมาสัมมาเป็นความถูกต้องเป็นความถูกต้องความถูกต้องของสัมมาสิบอย่าง คือความถูกต้องของสัมมาทิฏฐินี่ความเห็นถูกต้องสัมมาสังกับโปความปรารถนาถูกต้องสัมมาวาจาการพูดจาถูกต้องสัมมากรรมโตการกระทําถูกต้องสัมมาอาชีโวการเลี่ยงชีวิถูกต้องสัมมาวายามโมความภาคเพียนพยายามถูกต้องสัมมาสติความระลึกถูกต้อง สมาสมาธิความจิตตั้งมัน่นความมีจิตตั้งมัน่นนั้นถูกต้องสมาญานะความรู้ถูกต้องถึงที่สุดสมาวิมุตติความหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงนี่กวาสิบสัมมาสิบสัมมา,มาเป็นความถูกต้องเรียกรวมกันทั้งสิบสัมมาว่าสัมมัตตสัมมัตตแปลว,ว่าความถูกต้อง เมื่อมีความถูกต้องแล้วมันหมดปัญหามันหมดปัญหาคือเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์แต่ถ้าเราจะสรุปในการปฏิบัติทันทันเราใช้คําว่าสมาธิคําเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันพอจะเห็นข้าวเงื่อนเห็นเรื่องราวหรเห็นอัตถาว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าจิตเป็นสมาธิแล้วก็หมายความว่าจิตมันแยกออกไปจากอารมณ์ทั้งปวงได้ ียกออกไปเจากอารมณ์จนไม่มีอารมณ์อะไรเหลือไม่มีอารมณ์ว่าผููใดว่าใครว่าอย่างไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเท่าไรนี่ไม่มีอารมณ์เหลือนี่ก็เรียกว่าไม่มีอารมณ์ <c oughs> สามารถที่จะทําจิตเป็นอย่างนี้ได้เราแยกจิตออกไปเสียจากอารมณ์ได้แต่มันก็ไม่ใช่ทํายากม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทําเล่นง่ายๆมันก็พูดเดบ,บากนี่มันเป็นการกระทาติดละเอียดแล้วออลึกซึ้ง ซึ่งจะต้องใช้ความพยายามเพราะท่านทั้งหลายลองพยายามดูว่าถ้าจิตไม่มีอารมณ์อะไรมันจะเป็นอย่างไรจิตไม่มีอารมณ์อะไรไม่มีอารมณ์อะไรจะเป็นอย่างไรตื่นนอนขึ้นมาให้จิตไม่มีอารมณ์อะไรก็อยู่ต่อไปไม่มีอารมณ์อะไรจะหลับลงไปอีกก็ไม่มีอารมณ์อะไรนั่นแหละมันสูงสุดมันสูงสุดสูงส bueno um ุดสูงสุดจนไม่มีอะไรสูงสุดเท่าคือจิตไม่มีอารมณ์ ถ้ามันยังมีความรู้สึกคิดนึกมีความอยากมีความประสงค์มีความต้องการอยู่ว่าใครทำไมอย่างไรเมื่อไรอะไรได้อะไรเสียอะไรมากมายสารพัดอย่างอย่างนี้เรียกว่ามันมีอารมณ์มันไม่ใช่ความหลุดพ้นจากความทุกข์มันไม่หมดปัญหามันไม่หมดปัญหามันไม่มีความถูกต้องถึงที่สุดจงสามารถที่จะขจัดอารมณ์ออกไปเสียให้สิ้นเชิง นั้นเมื่อท่านทั้งหลายมาใช้คาวัดสมาธิเพียงคําเดียวจะทําสมาธิหรือสมาธิภาวนาเพียงคําเดียวก็ได้เหมือนกันแต่ถ้ารู้จักทําตามนั้นแล้วมันก็สําเร็จได้เลยทาพูดเพียงคําเดียววัดสมาธิมีสมาธิและจิตสามารถจะแยกแยกแยก,แยกจิตและแยกตัวเองออกมาไจากอารมณ์ไม่ให้มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์ใดๆดังที่กล่าวมาแล้วนี่จึงเรียกว่าสมาธิ เป็นเหมือนหัวหน้าในคำพูดทางหลักของธรรมะตัวตัวไปในปฏิสัมพิธามักก็ใช้คาว่าสมาธิปัมุขาน,นั่นคือว่าฉันทะเป็นที่ตั้งเป็นเป็นมูลเหตุให้เกิดขึ้นมาแล้วก็นิพ สันทะมูลกาลืมคำนี่ทุกทีไอ้นอักวิมาศสิการะมาสิการยีดแรงไง,ไงไ่ายๆทำในใจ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 ่ ทำในใจนั่นคือการทำให้สำเร็จประโยชน์มันนะสิการากระทำว่าในใจมีฉันทะเป็นมูลแล้วมากระทำว่าในใจมาเป็นมูลอย่างไรแล้วก็พัฏฐะสมุทัยยารั่วมันปรุงขึ้นมาอย่างนี้ก็เพราะมีพัฏฐะแล้วเวทนาสโมโสสณา <c oughs> อะไรอะไรอะไร,อะไรที่จะเป็นผลเกิดขึ้น,นมารวมหมดอยู่ที่เวทนา เราเปิดสมาธิประมุขขาทำเนี่ยขอเตือนเป็นพิเศษแช่ขวาสมาธิประมุขขาสมาธิเป็นประมุขหมายความว่าทําอะไรทําอะไรทําอะไรนี่มีสมาธิถ้าเป็นประมุขมันเป็นเหมือนแม่ทับแม่ทับแม่ทับสูงสุดแม่ทัพที่จะบรรดาลอะไรพาอะไรไปเหมือนกองทับทั้งกองทับนี่มันมีแม่ทับเป็นหัวหน้าเนี่ยสมาธิประมุขขา เรามีการกระทําที่มีสมาธิเป็นกมุขแล้วก็สตตาทิปตยามีสติเป็นอธิบดีบัญชางานต่างๆแล้วก็ปัญโยตรามีปัญญานำหน้าเป็รสูงสุดนำเป็นผู้นำเป็นผู้ให้ความคิดความนึกเป็นผู้รู้สุด ทีมุติสารามันก็จะออกก็จะได้จากความทุกข์อมโตคโาทายังลงไปสู่อมตะคือพระนิพพา,านนะิพพานปริโยสานาะแล้วก็มีพระนิพพานเป็นสิ่งสุดท้ายนี่พรมจันย์เป็นอย่างนี้รวมความว่าทั้งหมดนะั้นมันรวมอยู่ในคำว่าหัวหน้าคือแม่ทัพแม่ทัพนี่คือสมาธิปัมุคขา ผู้ใี้ชัดตรงๆลง,งไปว่าถ้ามีสมาธิที่ทาสมาธิสําเร็จเพียงอย่างเดียวก็สามารถจะทําจิตไม่ให้ใหไม่มีอารมณ์สามารถแยกจิตออกมาเสียไม่ให้มีอารมณ์ไม่ให้มีอารมณ์อย่างที่พูดมาแล้วไม่มีอารมณ์ว่าใครว่าพูดใดว่าอะไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเหตุไรว่าเท่าไรนี่อารมณ์ต่างๆนี่มันไม่มีถ้ามันสามารถทาจิตให้มีสมาธิ ถ้าทำไม่ได้ก็คือคนโง่คนหนึ่งตามธรรมดานั่นก็มีอารมณ์อยู่เรื่อยไปใครที่ไหนอะไรอย่างไรเท่าไรเมื่อไรเหตุใดก็มีเรื่อยไปถ้าจิตสามารถเป็นสมาธิมันก็ตั้งต้นแยกออกมาโดยสมาธิแล้วไปหยุดความเป็นอารมณ์ต่างๆกันได้เรียกว่าไม่มีอารมณ์เนี่ย ผลประเสริฐสูงสุดอานิสงส์สูงสุดอยู่ที่ความมีสมาธิความเป็นสมาธิไม่มีอารมณ์แล้วก็นำไปสู่พระนิพพานเป็นจุดสุดท้ายเป็นประโยชน์สารสิ่งสูงสุดเดียวว่าพระนิพพานพูดง่ายๆคนๆสำหรับคนโง่ในทางภาษาไม่รู้ในทางภาษาไม่รู้ในหลายๆอย่างก็จะพูดว่าหมดปัญหาหมดปัญหา หมดปัญหาหมดปัญหาคือไม่มีทุกข์มันหมดความทุกข์มันไม่มีปัญหาที่จะต้องถามเกี่ยวกับความทุกขก์ทั้งปวงว่าพูดได้ว่าใครว่าอะไรว่าอย่างไรว่าเท่าไรว่าเมื่อไรว่าที่ไหนเพราะเหตุใดเป็นต้นสารพัดยานะคำว่าปัญหานะันนี่คือความสงสัยความสงสัยทำหมดความสงสัยเหล่านี้ก็เลยกว่า ไม่มีปัญหาก็คือไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์ไม่มีความคิดนึกที่จะเป็นเหตุให้ถามขึ้นมาว่าใครอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรท่าไรสารพัดที่จะถามขึ้นมาได้้อยอย่างันอย่างไม่มีอารมณ์เป็นพระนิพพานทําจิตให้ไม่มีอารมณ์ได้มันก็เป็นพระนิพพานและทําให้เป็นพระนิพพานไม่มีอารมณ์ได้ก็โดยเหตุเี่วมันมีสมาธิเป็นหลักเป็นประธานเป็นเหมือนแม่ทัพ แต่มันเนื่องมาจากไอ้ความจากมูลเหตุคือฉันทะไอ้ความกระทําในใจโดยเยอบ่ายแล้วก็ผัสสระแล้วก็เวทนาแล้วก็สมาธิตัวกลางเนี่ยต,ตัวตัวศูนกลางเนี่ยสมาธิประมุขาค้อยทันมีการกระทําที่เป็นสมาธิเป็นประมุขแลรามันก็ิดสำเร็จให้การกระทําทั้งหมดทั้งสิ้นรวมกันแล้วมีสมาธิเป็นประมุขม สามารถพลากจิตหึือนำจิตออกมาเสด็จได้จากสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์อารมณ์ทั้งพวงไม่มีนี่คือความเป็นสมาธิประโยชน์สูงสุดของความเป็นสมาธิอยู่ที่นี่ก็าสามารถทำให้บรรลุความไม่มีอารมณ์คือเป็นพระนิพพานคอยทนทั้งหลายจงมีความสามารถหรือสามารถที่จะกระทำ ให้จิตรู้ถึงคุณธรรมอันสูงสุดอย่างนี้คือมีสมาธิเป็นประมุกไปแยกจิตออกมาจะได้จากอารมณ์ไปแยกกันไปแยกกันไปแยกแยก,แยกันไปจากอารมณ์โดยเด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาดราบปรชัดว่าไม่มีควา,ามทุกข์เลยเป็นสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนาเนี่ยผลของความเป็นสมาธิตามมีสมาธิแยกจิตออกจากอารมณ์จนกระทั่งว่าไม่มีอารมณ์แล้วก็เป็นพระนิพพาน เรียกว่าอันโตทุกขละแปลว่าที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์หรือที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกอีกอย่างหนึ่งซึ่งคนโง่หรือคนธรรมดาไม่โง่ก็ออยังเข้าใจไม่ได้เพราะมันสูมันยากท่านเรียกว่าตาทายาตันนั่งอาญาตะนะั่นนั้นอาญาตะนะันนั้นอาญาตะนะ่นนั้นมาท่านหมายถึงพระนิพพานคือความที่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร มิใช่ธาตุดินมิใช่ธาตุน้ำมิใช่ธาตุไฟมิใช่ธาตุลมมิใช่ธาตุอากาศารนัญจานันนะมิใช่ธาตุปัญญานัญจายนนะมิใช่ธาตุอากิจัญญาจนนะมิใช่ธาตุเนวัญญาณาธัญญาจันนะมิใช่โลกนีไมิใช่โลกอื่นมิใช่ระวางแห่งโลกทั้งปวงมันม่ใช่การมามิใช่การไปมิใช่การถึงมิใช่การจุดติมิใช่การอุบัติก็เป็น ความไม่ตั้งอยู่เป็นความไม่เป็นไปเป็นความไม่มีอารมณ์พระบอกกล่าวให้รู้มันสูงสุดสูงสุดสูงสุดอยู่ที่คำเพียงสามคำว่าไม่ตั้งอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ไปที่ไหนแล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรเนี่ยก็จาให้ดีๆเลยพระนิพพานน่ะสูงสุดอยู่ที่ความหมายสามคำว่าไม่ตั้งอยู่ที่ไหนไม่เป็นไปในที่ไหนแล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไร มีสำเร็จได้ด้วยการทำรํำใ้เป็นสมาธิมาตามลดาดับตามลาําดับตามลาําดับแล้วก็แยกให้มันความเป็นสมาธิมีอํานาจมีที่พนสูงขึ้นมาจนไม่มีอารมณ์อะไรไม่มีอารมณ์ว่าต,ตั้งอยู่หรือเป็นไปหรืออารมณ์อะไรอะไร เรียกเป็นบาลีว่าอัปติดทังไม่ได้ตั้งอยู่อนนาอภปวัตตังไม่ได้เป็นไปอนนารมันนังไม่ใช่มีอารมณ์ไม่เป็นอารมณ์ไม่มีอารมณ์ในสูสตรท่านทั้งหลายมาฝึกฝนเพื่อกระทําสมาธิก็หมายความว่าอย่างนี้ทําจิตให้เป็นสมาธิก็แยกจิตออกไปจากอารมณ์มาตามลําดับตามลําดับตามวิธีการของสมมติจันน้ ซึ่งจะมีกี่อย่างกี่สิบอย่างก็แล้วแต่แทะมันก็มาในที่มาสู่ความไม่มีอารมณ์ความไม่มีอารมณ์ความไม่มีอารมณ์ไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้เป็นไปเลยไม่มีอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์สูงสุดเป็นพระนิพพานที่นเกลืออยู่แต่ว่าท่านจะรู้สึกว่ามันง่ายหรือยากมันก็แล้วแต่ความโง่หรือความฉลาดของคุณ ถ้าโง่มันก็ไม่ทําทําไม่ได้เม่มันยากเกินไปจนทําไม่ได้ถ้าฉลาดอยู่บ้างกค่อยๆการทำได้ค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นค่อยๆใจค่อยๆการทาค่อยๆการทาจนจิตสามารถรู้ความไม่มีอารมณ์ได้พูดอย่างเด็กๆพูดอย่างง่ายๆพูดอย่างธรรมดาก็ตื่นขึ้นมาไม่มีอารมณ์อะไรทําได้ไหมตื่นนอนขึ้นมาหลับอยู่เลยตื่นนอนขึ้นมาไม่ให้มีอารมณ์อะไร ไม่ให้มีอารมณ์่าพูดใดว่าใครว่าอะไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเท่าไรว่าอย่างไรว่าเหตุใดไม่มีอารมณ์อย่างนี้นั่นแหะเรียกว่าไม่มีอารมณ์เลย้สูงสุดเป็นพระนิพพานถ้ามันทําได้เด็ดขาดถ้ามันทําได้วบวับแหวมแบวมก็ไม่ไม่ไม่ใช่พระนิพพานนะถ้าทําได้ครุงสุดได้เด็ดขาดไม่มีอารมณ์อะไรโดยแท้จริงก็คือพระนิพพานแปลว่าไม่เสียชาติเกิดไม่เสียทีที่เกิดในพระพุทธศาสนา เป็นพุทธบริษัทสามารถทำจิตให้สู้สุดได้โดยความไม่ไม่เป็นอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ไม่มีอารมณ์ไม่ใช่เป็นการตั้งอยู่ไม่ใช่การเป็นไปและไม่มีอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ไม่มีอารมณ์ไม่เป็นอารมณ์ขอให้ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกทุกท่านได้เข้าใจความหมายครอนี้ว่ามีความหมายอย่างไรและทำอย่างไร และพยายามกระทาให้เป็นไปกระทาให้ได้ให้สูงสุดไปตามลําดับตามลําดับให้ถึงจุดสุดท้ายของความไม่มีอารมณ์ความไม่มีอารมณ์เรียกว่าอันโตทุกขัตระเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์อที่พระพุทธเจ้าาะเรียกรวบยอดตทายะตินังอายานะนั่นอายะตะนะนั่นจึงบอกไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรบอกไม่ได้ว่ามันเป็นอะไร เป็นแเ,เพียงอายตนะสิ่งที่สูงสุดที่ไม่ปรุงแต่งอะไรแล้วก็ไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องได้อะไรไม่ต้องเสียอะไรไม่ไม่มีปัญหาอะไรต่อไปนี่เรียกว่าตัฐา,ายตน,นันคืออายตนะนั่นอายตนะนั่นสิ่งสูงสุดคือพระนิพพานคือพระนิพพานขอให้ได้ปร,ระสบความสำเร็จแม้แต่เพียงว่ารู้จักเพียงดีรู้โดยเหตุโดยผลโดยอะไรสุดแท้ําลลำดับตามลำดับไป ให้รู้เรื่องความไม่มีอารมณ์ความไม่เป็นอารมณ์จะเป็นตีสิ้นสุดแห่งความทุกข์และด้วยกันจงทุกทุกคนเทินนี่เป็นคำบรรยายให้รวบยอดมีความถูกต้องถูกต้องถูกต้องสัมมาสัมมาสัมมาถูกต้องถูกต้องจนไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไรเลื้ออยู่ในชีวิตไม่มีความสงสัยอะไรอะไรเลือยอยู่ชีวิตไม่มีความต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรเลืออยู่ในชีวิตนี่เป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์นิพพานะปริโยสานังมีพระนิพพานเป็นปริโยสานมีอนาจฉะนัะนั่นคืออาจตระแห่งพระนิพพานนั่นน่ะ เป็นจุดมุ่งหมายเป็นวัตถุที่ประสงค์และประสร็จได้ตามความประสงค์มทุกๆประการเรื่องของพระนิพพานมีอย่างนี้คือไม่มีอารมณ์อะไรที่เป็นที่ตั้งแห่งความสงสัยหรือความต้องการขอให้สำเร็จประโยชน์ตามความมุ่งหมายอันนี้ตามความมุ่งหมายอย่างนี้ด้วยการจงทุกๆคนเทิน มีความพอใจในพระนิพพานเป็นมูลเหตุแล้วก็ได้ไปตามลําดับได้ไปตามลําดับมีการกระทํามีการกระทํานั้นก็มีความเป็นสมาธิอหไะเป็นตัวแม่ทับนําหน้าแล้วก็ได้สมประสงในความเป็นสมาธิความเป็นสมาธิเป็นเหมือนว่าพอกหรือชนะเสียบปักลงไปแล้วจับตัวมันขึ้นมาเป็นตัวปลาง เสียบลงไปโดยชนะเราปักหัวมันขึ้นมาได้ตามต้องการนี่พูดเนี่ยเป็นวานาทิบาทเป็นปร,นาาปนปรมาที่มันไม่น่าฟังแต่ว่ามันทําได้ทําได้ด้วยอํานาจของสมาธิเมื่อมีสมาธิแล้วมันเสียบปักลงไปในตัวอ,อ่าสิ่งที่เป็นอารมณ์ไม่มีอารมณ์เหลือจะได้ตัวขึ้นมาไม่ต้องมีอารมณ์อะไร สำเร็จได้ตามนี้ก็พยายามต่อไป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 ให้มีความถูกต้องทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมายานาสัมมาวิมุตติใหด้วยการจงทุกๆท่านทุกๆคนเทิน